ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับกับรายการ ULTIMATEGAMER นะครับ แล้วก็รายการ Recorder Gamer นะฮะ วันนี้ก็มาอยู่เกมนะครับ Payday อะไรวะ
เออ PayDay The Heist The Heist
The Here Payday The Here
เออไม่ใช่ พูดไปงั้น
อ๋อเหรอ
เออ
Payday อะไรอ่ะ เอาจริงๆเอาจริงๆ
The The Heist
The The Here อ๋อ
The Heist The Heist เนี่ยเรียกว่า
The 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 Here
The Heist The
อ๋อ อ๋อ The Here
เอ้ย
The อ๋อ The Here The Here
เออเริ่มยัง
อ๋อ เราเราอยู่กับด่านอะไรวะเนี่ย
ด่าน First Bank ก็คือด่านแรกอะแหละ
เออเหรอเคเค ไป
First Bank
เริ่มเลยดีกว่า
เล่นก็ต้องเล่นตั้งแต่ด่านแรกอะ
อ่าเคเค
อ๋อขอเตรียมตัวก่อน ทำสมาธิ เรียกลมปราณ
เรียกลมปานด้วยสักพักนี่ตดมาก็ไม่ไม่ใช่ประเด็น
<laughs> ไม่เอา ไม่เอา
อ้าวชิบหาย
หาดิ
เด้งกูเด้งมาเนี่ย
อ้าว ชิบหายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าห้องแป๊บ
รีบเด้งไปไหนแล้ว เออ ยังอัดไม่ถึงไหนเลย เดี๋ยวอัดต่อจากเมื่อกี้เลยก็ได้
<laughs> อัดอยู่เนี่ย
เอาละ ไม่เป็นไร
ทำไมเข้าเกมไม่ได้วะ
จอยนิ่งสามเปอร์เซ็นต์อ่ะ จอยนิ่งจริงๆอ่ะ นิ่งเลยเนี่ย
เขาบอกว่า request to join game timeout หมดเวลาการเชื่อมต่อ
ใช่ใช่ใช่
fail joining game
ถ้า ถ้าต้องออกไปใหม่
อ่ะเข้าได้แล้วเพื่อน
อ้าว อีชั่ว
ดาวไปช่วยอีก อ้าวแล้วหน้ากูไม่ได้เลือกดิให้มันแรนดอมไป เอาของมาให้เต็มที่เลยนะเพื่อน
แน่นอน อ้อยอ้อยอ้อยด่านนี้มันด่านบู๊อยู่แล้ว ต้องเอาแบบ ใส่โหดไปเลย
ได้ยังเนี่ย
ได้แล้ว แล้วจะกดยัง
กดเลยกดเลยไปเลย
กดอ่านอีกรอบอ่ะ โอเค
เขาบอกว่าการปล้นธนาคารเป็นสิ่งที่ดีมาก เราจะเข้าไปในห้อง แล้วก็ไปไปรับไปรับข้างบน
ไปรับข้างบน มึงแปลได้ถูกถูกทางว่า
แปลเฟียวฟ้าวรีบไปไหนอะเพื่อน
ให้ go inside อ่ะเราก็ต้องรีบดิเรามาปล้นนะเว้ย
เออ
ไปนั่งจิบกาแฟรอปล้นไง
ใช่อ่ะ ก็ดีนะ
เออเออเออ
ขึ้นบันไดเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนไปไหนอะ
<laughs> ไหนวะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับชื่ออะไรเนี่ยอ๋อไม่รู้
เออจ้องมากๆระวังโดนด้วย
อ๋อเหรอ แอบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้เล็งไว้ก่อนเดี๋ยวกูมาฆ่าทีหลัง
เดี๋ยวก่อนนะไอไอคนนั้นอยู่ไหนวะไอเสื้อไอไอตัวส้มอ่ะไอตัวเรืองแสงอยู่ไหน
นิสัย ตัวส้มตัวเรืองแสงอ๋ออยู่นี่ปะวะตามกูมา
ผู้ชายคนนั้นเขาอยู่ ไหน
Here's the server room.
อ๋อไม่ใช่เหรอ อยู่นี่
เขาคือเซิร์ฟเขาคือ server room ตายซะ
อืมลงไปลงไปลงไปลงลง ลงไป
เฮ้ยตำรวจยิงยิงดิ โอเค
ไปไหนต่อวะ
ไง เอาเอาคีย์การ์ดมานี่เร็ว
ออกสิเพื่อนเพื่อนออกสิ ไป
ๆเอาเอาเดินสิ
นี่ใช่เครื่องปริ้นงานมะ
มันมัน
เครื่องถ่ายเอกสาร
เครื่องถ่าย
ถ่ายเอกสาร
เพิ่งเห็นเพิ่งเห็นยิงยิงหมดอ่ะ
แป้งแป้ง
แบบแบงแบงแบง มาปล้นหรือมาทำอะไรเนี่ยมันโคตรชิวเลย นี่นี่นี่
โอ้ย
หัวแต่เอาแม่งนั่งรู้ดีจริงๆ
เปลี่ยนปืนแป๊บแม่งไม่หนุกเลย
แต่บอกว่าเอาปืนไอ้นั่นมา ออกไปบู๊กันเถอะ
มาพวกเรามาเล่นด้วยกันไหม ไหมเล่นไหม
โอ้โหอย่ายิงคนที่เป็นตัวประกันนะเว้ย
เล่นไหม ไม่รู้กูยิง
แค่ยิงคนที่เป็นตัวประกันก็พอแล้ว เออเออเออ frame rate ร่วงเลยฮะ
แล้วมาอยู่อะไรหน้าประตูเนี่ยโดนยิงตายห่าละ เฮ้ยกระจกสวย
ว่ามันจะโดนจับก็เพราะงี้แหละ เพราะว่าถ้าอยู่เฉยๆก็ไม่มีใครโชว์เลยตำรวจอะตำรวจแม่งรู้อะ นั่นไง
ใครบอกให้รู้
เพื่ออะไร
ไม่มีใครรู้หรอกแหม
ถ้าเราจะไอ้นี่ก็ได้นะแบบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เอาเอาเอา ยิงยิงยิง
โอเค
ไปล่ะ เดี๋ยวจะไฟโอ้ยเจ็บเจ็บ เอาหน่วยสว่านมา อืมอืม อืมอืม
วิ่งลงไปช่วยยา
โอ้ย
หน่อยแซม
หน่วยแคม มีหน่วยแคมเหรอชอบชอบหน่วยแคม
แคม หน่อยแซม วิ่งไปวิ่งไป ไอ้ยิงไปยิงไปเดี๋ยวไปเอง
ไอ้กระจกไม่แตกเฮ้ย ตายแล้วตายแล้วไปแล้ว วิ่ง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  ไปไหนวะเนี่ย
ไม่ต้องเองเองอยู่นั่นแหละมาแล้ว
โอเคโอเค
จึบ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  จึบจึบเทอร์ตี้
โอ้โหเต็มหน้าเลย
เราต้องทำทุกอย่างให้เร็วที่สุดระวังดิวพังนะลองสว่านสว่านถ้า
โอ้เยอะเยอะเยอะมันมาเยอะเพื่อนโอ้ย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 ทางนี้ก็มีทางนี้ก็มี อื้อหือ มันมองไม่เห็นอะไรเลยชิบหายแล้วตาย ใครยิงกูอีกวะเนี่ย ยิงน้ำแปลกแปลกแปลกเลยน่ะ
อ้อยอ้อยตำรวจ อ้อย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 
กระสุนหมด ยิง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  เอาอีกแล้วจะตายห่าจะจะตายห่าแล้ว
อ้อยเสร็จแล้ว อ้อห้อย โหสโมกด้วยยิงหมดอะตอนเนี้ยรู้ด้วย
อื้อหือหมกหมก
รู้ตำรวจด้วยไง
หมกเลยตอนนี้
หนีเหอะยิง เออแปลกไว้เดียวยังไม่พังเลยนี่หว่า
เออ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 ไอ้เฮียเนี่ยนานแล้ว
ห้าวิ
ไอ้เฮียเนี่ยอยู่นานแล้วไอ้เฮียเนี่ยอยู่นานแล้วอุ้ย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 
เฮ้ยข้างบน เห็น snipe อะ snipe ข้างบน
ไหนสไน
อ้อยอ้อยอ้อยโดนยิงแล้วเนี่ย
ไหนสไนวะ กูหมอบอยู่กูไม่รู้เรื่อง เพื่อนกระเป๋าอยู่นี่กระเป๋ากระสุน แต่เวลาบู
ข้างบนน่ะเห็นปะ
ไหนอะ มองไม่เห็น ไอเฮียอยู่ไหนวะ
สนวนหัวใคร
อือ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 
มันหายไปแล้ว
เอาเอาเอาใครยิงใครยิงกู
เฮ้ยแน่นชุด
ใครเอา
แน่นชุดว่ะ
ตัวประกันมายืนอัดหน้าเฉย
ไอ้นั่นไงเดียวพังจริงด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อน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 
เอ้าลงไปนอนยิ้มเฉย
เพื่อนจ๋าเพื่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวลงไปนอนยิ้มแล้วเนี่ย
แน่นชุดมา แน่นชุดมา
ไหนวะ
เพื่อนจ๋าสิบแปดวิจ้าสิบแปดจิ
เจ้าอยู่ไหน
เร็ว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 ช่วยด้วยเพื่อนเพื่อนจ๋าขอบคุณ
โอ้ยโอ้ยสไนส่องหัวแตก
โอ้ย ช่างมันช่างมันอย่าไปคิดมาก
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยหัวแตกหัวหัวแตก
ไหนวะสไน
อยู่ข้างนอกคุณอะ
ตายสไน
เออ อันไหนหัว
เอาแน่นชุดดิแน่นชุด
โอ้ยแน่ชุดเอ้ยมันอยู่ข้างบนจริงด้วย
นี่ ดองคีไปดิ ไปแล้วไปเพื่อนข้างใน
ดี ไง
เพื่อนในเพื่อน
ไหนให้
เอาเอา
ไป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 
ทำอะไรทำ
อ้าว
ทำทำอะไร
แล้วกูขึ้นมาทำไมเนี่ย
ใครยิงหวานดังปักปักปักเลยใครยิงเอาอยู่ข้างๆนี่เอง
ทางนี้ไม่ดีหรอก
เอาไม่เห็นเว้ย
นี่ไปตายซะ
ทางนู้นมันจะมี
อ้อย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 
ตายไป อ๋อติดกระจกแหม่จะเข้าซะหน่อย อ๋ออ๋อไฟไหม้ไฟไหม้อีดอก ยิงยิง โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นเต็มบ้าน
ลูกขึ้นแดงจ้า
เต็มบ้าน
บอกเรามา พร้อมหน้ากัน ให้เราไปไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะยืนรอไฟไหม้ปะ
ก็รอไฟไหม้แหละ
ก็ยืนรองเนี้ยแหละ อ๋อรู้สึกร้อนร้อนรุ่มมากเลย
ใครมันเข้าไปข้างในวะ <laughs> โคตรเท่เลยเข้าไปไม่เจ็บมั้งอ่ะ
เออมันร้อนมันไม่เจ็บไง
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห โดนไฟเผา เดินมากลางไฟเมื่อกี้
เฮ้ยมีคนมาแล้ว
นี่ดิ ล่วงลงไปนอนยิ้ม
อยู่ในนี้แหละเคาน์เตอร์เซอร์วิสสวัสดีค่ะเดี๋ยวมา
<laughs> ไม่เคยทำอะไรเลย อือตายยากจริงๆเลยทีเดียวขอเก็บกระสุนด้วยนะ นั่นแหละ
น่ะยิงอย่างมันน่ะ ใครไว้อยู่ข้างหน้า
โอ้ยสตันสตันสตันเออนั่นไงว่าแหละ
อืมอืม ช่วยยิงจากข้างหลังเนี่ย อะไรอ่ะแดงๆตรงนั้นน่ะ ยิงแม่ง เฮ้ย
เรือสามสิบสามแล้ว
กระสุนเยอะชุง
เอากระสุนไหมล่ะเดี๋ยววางถุงกระสุนให้
เนี่ยมาวางไหนอ่ะ ไอ้เหี้ยกูโดนยิง อ๋อ
โอ้ยิงโดนมาก อือ
เพื่อนมันปัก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  ปัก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 แป้ง หมอบ มันทะลุป่าวะเนี่ย เพื่อนกระสุนหมด
นี่ เอาถุงกระสุนมาให้
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเหมือนมีอะไรกระแทกหัวมันมีอะไรกระแทกหัว
ผี
ผีกระแทกหัวเหรอ
ไป
บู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 
ย
ยิงแม่มเอ้ยเพื่อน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 จะลงไปนอนยิ้มแล้วจะลงไปนอนยิ้มแล้ว ใกล้แล้วเพื่อนใกล้แล้วใกล้แล้วมันใกล้แล้วเพื่อน มันใกล้แล้วเพื่อนจ๋า เพื่อน
ลงไปนอนยิ้มไปเนี่ยอ้อยอ้อยอ้อย
เนี่ยจะลงไปนอนยิ้มของแท้เนี่ย อืมกระสุนกูเยอะยิงแม่งยิงทิ้งยิงขว้าง
วิ่งแล้ว
โอ้ fucking guy ไปแล้วโอ้ โอ้ยโอ้ย ไปทางไหนวะ ไปทางนี้ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
เร็วเร็วเอาตังค์เร็วเร็ว
ดูเลือดด้วย
เก็บคนเดียว
โอ้ย
เงียบ
ไม่ค่อยจะลิ ไม่ค่อยจะรวยสักเท่าไหร่
แค่นี้ก็รวยแล้ว
ใกล้รวยแล้ว
นี่
ไป จะผ่านหรือยังนี้
ก๊อฟวิ่งกัน
เพื่อนดูดูดูเลือดฉันสิ มีถุงฮิวไหม
เคลียร์ตรงนี้ก่อน เห็นไหมเพื่อนมันไปยืนแทงให้
พวกเรามาวิ่ง วินนะวินนะแฮมทาโร่อุ้ยกูตายเพื่อนเพื่อน
ตื้อตื้อตื้ออ้าว
<laughs> ช่วยด้วย
มานอน
กูไม่วิ่งแล้ว
มานอนยิ้มวะ
กูไม่วิ่งแล้วอ้า
สองคนเลย โอ้กลับไม่ได้แล้วบ๊ายบายเพื่อนลาก่อน
เพื่อน เพื่อนเพื่อนจ๋าเพื่อน เพื่อน ทำไมทำตัวอย่างนี้อ่ะ
เออผ่านก็ผ่านไป
เพื่อนจ๋านอนกันไปสามคนแล้วเนี่ย มันจะรอดไหม
นอนไปสามคนเดี๋ยวดู จุ๊บ สายโยกเข้ามา
โอ้กว่าจะเกิด เพื่อนอยู่ไหนวะ เพื่อนอยู่ไหนเพื่อน เย็ดเย็ดวางระเบิดแล้ววางระเบิดแล้วหลบดิหลบดิ อืม ไปดิ อืม เนี่ย นี่การแข่งขันวิ่งระดับโลก วิ่ง วิ่งไม่สนใจอะไรเลย
เขาเรียกว่าไม่สนโลกไง
ดาวดาว
อะไรเด้าอะไร
ดาวดาวรอดคนเดียวนะประเด็น โอ้ย
เย้ วู้ฮู้ผ่านด้วย
อะไร
ตึง
งอ
ตึงตึง <laughs> บอกแล้วให้วิ่งโอ้ยเวลขึ้นเลย
โอ้ยเวลสิบเองจิ๊บจิ๊บ
เวลเวลสามสิบสี่ อ่าวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะครับผม
ครับผมลากันไปก่อน
ต่อกันผ่านหน้าแล้วกันเนาะ
ครับกด subscribe กดถูกใจด้วย
บาย
บ๊ายบาย